หมวยไหนเนี่ยยังไม่มองเลย
หมวยนู่นน่ะอีหมวย ตาเซ้งอ่ะ ไอ้นี่หมวยเซ้งไอ้นู่นหมวยเซ้ง
หมวย
หมวยสับเปลืออ่ะ แต่ก่อนเยหองอ่ะเยหองเจ๊กเล้งหนูก็คงจำได้อยู่ที่โรงร้านอ่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรกับป้า
เอา ไม่เป็นอะไรเราเรียกใช้เขาเราก็ให้เงินเขาสิ
ที่โรงร้านขายของอะเหรอ
เออเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ขายไหม
มันจะขายไรมันไม่ได้ขายมันขายตั้งสมัยเตี่ยกับแม่มัน
เฮ้ยเหมือน มันเหมือนน้ำหรืออะไรก็ดกน้ำไหลน้ำล้นซะเคยละ น้ำล้นซะจนแบบเข็ดอะ หลอนหลอนก็เรียกว่าหลอน
มาออก ออก
เวลา ถอนฟันแล้วก็ มันก็โล่งแล้วใช่ไหม
โล่งเบา อยู่เหมือนกับมัน
มันปวดหรือว่าไง
เชิงจะปวดมันก็ไม่ถึงกับปวดมัน ขูดริมฝีปาก
อ๋อมันไอ้นี่หมดแล้วใช่ไหม
มันขูด
หมายถึงมัน
ทำ มันทำให้มาขูดริมฝีปากล่าง
มันหมดแล้วใช่ไหมมันหมดแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้แบบ มันไม่แข็งแรงแล้วอะ
มันขูด ขูดกินอะไรเมื่อมาขูดริมฝีปากทำให้ปากเจ็บ
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปวัดแล้วนะ
อืม
ไปไหนก็อันตรายเนาะแถวนี้
อันตราย ลูกสาวโดนกักตัวอยู่ในยา
อ๋อเหรอ
ขายของติด
คนคนติดกันเยอะนะ
ตอนนี้ว่าเขาฉีดยา3 เข็มมันไม่ลงปอด หมอซึ่งต้องให้ป้าไปฉีด ถ้ามันเป็นแล้วมันลงปอด ถ้าฉีดแล้วมันเป็นก็ไม่มีปัญหามันก็แค่เป็น รักษาธรรมดา
บางคนไม่เข้าใจเนาะ ไม่ฉีด
หมอบอกว่า ถ้าฉีดแต่มันถึงมันจะเป็นมันก็ไม่อันตราย ถ้าไม่ฉีด2 เข็มเนี่ยมันหมดฤทธิ์แล้วถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยมันจะลงปอด
เขาบอกงี้เลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเราฉีด ถึงมันจะเป็น มันก็ไม่ร้ายแรง
ไม่ลงปอด
ไม่ลงปอดไม่ร้ายแรง มันเป็นเหมือนไข้ธรรมดา ป้าก็เลยลงชื่อ เอาเด็กลงไปด้วย
ไปฉีดที่อนามัยเหรอ
ฉีดที่อนามัยใกล้เองไม่ต้องไป
อนามัยไหน
ไม่หนองยางหนองยาง อนามัยที่ ไปเจอหมอนัดเดือนนั้นเดือนนี้ต้องไปหาเขา
สวดมนต์แล้วมีความสุขใช่ไหมล่ะ
ป้าอยู่ของป้าป้ามีความสุข
คนชอบสวดมนต์
ครับฟังพระนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
พระท่านก็พูดไปเราก็นั่งสมาธิกำหนดจิตของเรา ตลอด พุทโธอยู่ในใจไปตลอด
ก็มี
อยู่คนเดียวเงียบสงัดไม่ต้องมีใครมาวอกแวก หิวก็รู้อิ่มก็รู้ไม่เดือดร้อน
คิดถึงลุงไหม คิดถึงลุงไหม
ตอนนี้ ทำใจให้ว่างแล้วไม่ห่วงใคร ไม่ยึดติด แล้วต้องก็ทำ100 วันแล้วแกเงียบไปเลยงั้นแก
แม่เคยมาไหม
ทำไอ้วันตายไม่ใช่100 วัน วันตายคือว่าครบปี เงียบไปแล้ว
รู้ทุกทีเป็นไงเคยมาเหรอ
แกจะมาแบบเหมือนเรารู้อะ
มายังไง
หมาเห่าแล้วหมามันก็ต้อนรับมันก็ร้องอี อีเหมือนดีใจหมา เพราะแกเดินออกหมามันก็เดินตามไปไปส่งปาก ถนน
จริงเหรอ
จริง แหมน้องดำมันยังมามันยังเจอเลย แต่ก็ไม่ให้เจอพร้อมกันเหมือนแม่ เหมือนป้ารู้เนี่ยน้องดำจะไม่รู้ วันที่น้องดำรู้ป้าจะไม่รู้ น้องดำว่าแม่ เมื่อคืนปู่มาแม่รู้เปล่าบอกมันรู้ แล้วเวลาป้ารู้น้องดำ เมื่อคืนปู่มาหนูได้ยินหมาไหมไม่รู้ ไม่มีใครหรอกป้าฟังแล้วไม่มีใครไม่เหมือนลุง เขาเป็นยังไงก็ต้องมาเขาห่วงใยแบบไหนเราก็ไม่รู้ คนอื่นก็ไปเงียบ ลงมา พอทำวันตายแล้วจะเงียบเลย
เงียบตั้งแต่เมื่อไหร่
เงียบคือว่าไม่มี วี่แววจะมาแบบก็เงียบ ไม่มีวี่แววว่า เขามานะมาบ้านมาอะไรไม่มีเงียบ
เขาบอกคนเราจากเป็นดีกว่าจากตายเนาะ
จากตายดีฝ่า
จริงว่าไม่ทรมานใช่ป่ะ
จากเป็นนี่
มันคิดมากใช่ป่ะ
มันลืมก็ไม่ได้
เออใช่ป่ะ
จากตายเนี่ยมันสักวันเดี๋ยวเราก็ลืม
เรารู้ว่าเขาตายแล้วนะ
อย่าจากเป็นกันเลยลูก
ทรมานเนาะ
จากตายดีฝ่า
ป้าคิดงั้นเหรอ
ป้าคิด
แล้วป้าเคยจากเป็นไหม
จะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่มีป้าไม่เคย
เป็นคนที่ เป็นคนที่เรารักเนี่ยจากเป็นทรมานเนาะ
ทรมาน มันไม่มีวันลืม ยิ่งนานก็ยิ่งคิด
อ้าวทำไมป้ารู้อ่ะ
รู้ยิ่งนานก็ยิ่งคิด
พูดถูกใจมากเลย
ยิ่งนานก็ยิ่งคิด
คนที่จากเป็นนี่
จากเป็น
ใจร้ายนะ
น้อยกว่า จากตายนี่ แต่เดี๋ยวก็สักวันมันก็ลืมไปเพราะว่ามันเหมือนจะเรียกว่าไงยังไงต้องจากคนแน่ๆแล้วไอ้จากเป็นนี่เขายังอยู่อ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราบางทีจากเป็นแต่เราก็คาดเดาไม่ได้ว่าอยู่หรือไม่อยู่แต่ยังไงก็ต้องอยู่เนาะพูดถึง
ยังไงอยู่
บางที บางทีคนเราเนี่ยนะบางที เราว่าเราทุกข์แล้วอะบางทีเราเห็นคนอื่นก็ทุกข์กว่าเราก็มีนะ
ใช่
โลกนี้มัน
เหมือนกับเราอ่ะ ว่าเราทุกข์นะ คนอื่นเขาทุกข์ยิ่งกว่าเราแยะ นะ
อืม
และไอ้คำว่า อดอยากนะ
ไอ้อดอะเราไม่เคยอดหรอกแต่พูดถึง
เรา คนอื่นเขาอดยิ่งกว่าเราอีก
ไอ้เรื่องอดอะเราไม่เคยอดหรอกแต่ว่าไอ้เรื่อง
แต่ป้าชอบให้ทานไปไหนป้าเจออะไรป้าให้ทานหมด
ทุกข์อะเรา แต่พูดง่ายๆนะขนาดพ่อแม่เราจนๆสมัยจนๆเขาก็ไม่เคยให้เราอดนะ
ระวัง ใช่ เพราะชีวิตเราไม่อดอยากนะ
อืม
ชีวิตเราไม่อดอยาก
ไม่เกิดมาไม่เคยอดแต่ว่าเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็หมายถึงเสียใจอย่างเงี้ย
ความเสียใจมันเป็นธรรมดา
เราคิดว่าคนเราเสียใจบางครั้งเราเห็นคนอื่นบางครั้งคนอื่นก็ยิ่งกว่าเรานะบางทีเรามอง แต่เราก็ต้องมองโลกให้เป็นนะเนาะคนเรามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก แล้วก็จากการจากกันอีกอย่างจากเป็นกับจากตาย แต่บางครั้งตุ๊กก็คิดนะคนที่เรารักอะจากเป็นก็ดีกว่าจากตายดีกว่าเขามาตายจากเราไป ตุ๊กคิดอย่างนี้นะตุ๊กคิดว่าขอให้ถึงเราจะทรมานทุกข์ทรมานก็ขอให้เขามี ขอให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ขอให้เขามีชีวิตที่ดีอันนี้คือความคิดจริงๆนะ แต่จากตายแต่เราถามว่าเรื่องความทรมานอะจากเป็นมันทรมานอยู่แล้วล่ะ
ทรมาน
แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าเลือกได้ ความทรมานของเราอ่ะเราอยากให้เขามีความสุขเราไม่อยากให้เขาตายอ่ะ
ไม่ ต้องมากหรอก เราอยู่ด้วยกันอ่ะเขาไปไหนสัก2-3 วันล่ะเรายิ่งคิดถึงฮะ
จ้ะ
แล้วก็ มาจากกันโดยที่ว่าไม่ไปมาหาสู่แต่ก็ยังอยู่เนี่ยมัน ไม่สิ้นสุด
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
มันก็ยังนึก อยู่ นี่
แต่เลือกได้ก็เลือกให้เขาเป็นอยากจากเป็นนั่นแหละอยากให้เขามีชีวิตที่ดี ถึงเราจะทุกข์ก็ไม่เป็นไร
อืม
<laughs> นางเอกนางเอก
แล้วก็ทำใจได้เนาะ
ก็ เขาเรียกอะไรอะ โลกกันนะบางทีเรามองเราทุกข์คนอื่นทุกข์กว่าเราอีกจริงอะ อ้าวก็ถามว่าคนที่เรารักอะ ถามว่าป้าลองคิดดูคนที่เรารักกันเราอยากให้เขาตายไหมล่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้เขาตาย
ไม่อยากเขาตายหรอก
ให้เขามีความสุขให้เขาโชคดี
ตอนนี้ว่า คนที่เขาตายจากเรามันถึงเวลาของเขาแล้วอ่ะ
ใช่ อันนั้นอะ
เราจะ
แต่ถามเรื่องความทุกข์กับมันก็แน่นอนอยู่แล้วจากเป็นมันทุกข์อยู่แล้ว แต่เลือกได้เราก็เลือกแบบนี้แหละใช่ป่ะ เลือกให้จากเป็นนี่แหละ แต่ถ้าเลือกไม่ได้มันก็ต้องจากตายใช่ไหม อย่างป้าอย่างเงี้ยก็คือลุงเขาเสียไปแล้วก็ต้องจากไป
อืมใช่ ป้าก็ทำใจแล้วป้าก็อยู่คนเดียวสบายสบาย
สบาย ไม่เสียใจมีความสุข แล้วคนเรามันแทนกันไม่ได้นะ
อืม
ใครก็แทนคนที่เรารักไม่ได้
เนี่ยทุกวันเนี่ย เหมือนอีตรงเหมือนอีโยงพวกนั้นมาพอมาถึงมันก็นอนโอ้ยบ้านป้ามีความสุขสบายเย็นสบาย
ตรงมาไหม
นะ มันก็มาธุระของมันอ่ะ มาเอาของมาให้กินมาอะไร ไอ้อย่างว่า ตัวมันอย่างว่าจะมาเที่ยวเฉยๆไม่มี
ไม่มีอะ
ไม่มี
มาต้องมีอะไรสักอย่าง
มันต้องมีอะไรมา
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยซื้อเอาไอ้นั่นมาขายให้ผักชีอ่ะ2 ถุงอ่ะยังกินที่ไหนล่ะเสียหมดเพราะอะไรป่ะ มันกินไม่ทันแล้วเราเห็นหิ้วมาขายเราก็ช่วยซื้อ แต่ความเป็นจริงเรากับตอนเนี้ยผักอะไรในบ้านเต็มไปหมดเลย ก็คือของกินมันเยอะใช่ไหมล่ะ
อืม
ของกินมันเยอะมันก็ กินไม่ทัน แกก็หันสรรหามาขายให้ ต้นกระจิกกระจ้อยแกก็เอามาอุ้ย หาเงินใส่กระเป๋าเก่งจริง ตอนนี้ผักไม่แพงแล้วเนาะผักถูกเนาะ
หืม
ตอนนี้ผักถูกเนาะ
ไม่ถูก
เดี๋ยว
แหม
เห็นลูกมันซื้อผักมาเยอะ
คะน้า20 บาท มันทำกรรมนิดเดียวนิดเดียว
ประมาณ20อ่ะ
อืม
แล้วใครไปซื้อให้อ่ะ
ก็ เมื่อวานน้องดำพาไปตลาด ซื้อของที่จะแห้งๆมาไว้ไหว้พวกนี้แล้วก็ ของที่ ป้ากินก็ซื้อต่างหากไว้
พอไหว้แล้วก็กินได้เนาะ
ป้าเป็นคนกินของยาก
ใช่ไหม
ไหว้แล้วก็ ยกให้เนกมันไป
น้องก็ลูกก็ลูกคิดนะเนาะ
ทั้งหมูทั้ งหมูทั้งไก่ทั้งของอะไรเดี๋ยวนำซื้อมาพรุ่งนี้หนูจะซื้อตลาดมาแต่เช้าซื้อมาก็มาไหว้
คนเราถ้าใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็มีความสุข
จะซื้อพวกหอยแครงพวกปูพวกกุ้งอะไรนั่นไม่รู้
ใครซื้อ
น้องดำคนนี้ซื้อมาสำเร็จรูปมา
ซื้อมาพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เช้าอ่ะมาไหว้ทานถมไป
อ๋อ ตัวเขาก็มาใช่ไหม
หืม
ตัวเขาก็มาไหว้ใช่ไหม
ตัวเขาจะเป็นคนที่จัดทุกอย่าง
เก่งเนาะ
ซื้อหมูซื้อไก่มันออกเองหมดซื้อของเมื่อวานซื้อทั้งของเตรียมไว้ไหว้ ซื้อทั้งของไหว้แม่กิน แล้วก็ให้เงินป้าไว้3,000จ่ายทุกอย่าง
แล้วก็รักแม่มีแม่อยู่คนเดียว
มันก็บอกมันสงสารแม่ แม่อยู่คนเดียว หนูจะเอาแม่ไปอยู่มันก็ไปขังแม่ เช้ามาหนูก็ไปแต่เช้ากลับมาก็มืด เช้าก็ไปแต่
นี่เขาจะส่งไหม
ไม่มีคน ไม่มีคนใช้ ไม่ส่ง
ก็เห็นมีอยู่กันหลายคนอยู่
มีที่ไหนกันไอ้ยันมันก็เลิกแล้วไอ้ยันมันก็ไปอยู่บ้านมัน มันอยู่มันก็ไม่ส่ง
เนี่ยเราไม่มีใครอย่างเงี้ยเราอยาก สั่งแล้วให้มันส่งเงี้ยเขาจะมาส่ง
ไม่มีห้วยก็ไม่ส่ง
เคยบอกเขาส่งป่ะ
แต่ก่อนนั่นบอกไอ้คนที่มันมารับอาสาส่งแก๊สมันไม่เอาแล้วแล้วเขาก็ไม่มีเลย เพราะเขาขายของทำของก็เขาก็ยุ่งอยู่แล้วจะมาวิ่ง
ป้ามีเบอร์เขาไหม เบอร์ร้านแก๊สอ่ะ
มีร้านรวย
กูขอเบอร์หน่อยเผื่อ
ถ้าเบอร์มันไม่ขึ้นเบอร์ป้า มีแต่ชื่อขึ้นอย่างเดียว
ถ้ากดมันก็ขึ้นนะกด
แต่เดี๋ยวป้ากดชื่อให้แล้วคุยกับเขาจะว่าเออมาส่งแก๊สได้ไหมไปข้างบ้านป้าชิ้น คุยกับมันดูสิมันจะรับ
ขอไว้ได้ไหมขอเบอร์ไว้ได้ไหมไปตุ๊กเวลาตุ๊กแค่นี้ตุ๊กจะโทร
ไม่ ป้าเนี่ยติดต่อกับเขามันง่ายกว่า
ไม่ใช่หมายถึงตุ๊กขอเบอร์ไว้เดี๋ยวเวลานั่นเดี๋ยวตุ๊กโทร
ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าเขาจะส่งไหม
นั่นแหละแต่ตุ๊กยังไม่ได้เอาตอนนี้ไง
เท่า เท่าส่ง ถ้าเขารับปากส่ง ก็จะเอาเบอร์ให้ตุ๊กไว้ ก็จะติดต่อถามดูไงว่า ก็บอกว่า ก็อยู่ข้างบ้านป้าเนี่ย แล้วตุ๊กก็ พอเขารู้ว่าเป็นป้าแล้วตอนนี้ตุ๊กก็คุยกันกับเขาเอง มันจะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังขา เขาส่งก็คือว่า ตรงนี้จะยาวไปหน่อยไม่รู้
เสร็จแล้วนะสั้นสั้นเยอะแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดผม ผู้สูงวัยนะคะ ก็พี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER เพจ Facebook ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER นะคะ แล้วก็ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ สนใจจะ ตัดผมนะคะ ทั้งผม สูงวัยผมสุภาพบุรุษสตรีวัยรุ่นได้ทุกอย่างนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ยินดีนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย